นายหน้า TikTokshop ขายสินค้าได้แล้วเงินจะเข้าทางไหน การขายของใน TikTokshop แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ นะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มของนายหน้า TikTokshop ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มของ seller ค่ะ ซึ่งเวลาที่เราขายสินค้าได้แล้วนะคะ เงินในแต่ละกลุ่มจะเข้าต่างที่กันนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ครูจะสอนวิธีการเช็ครายได้ หรือว่าเช็คเงินจากการขายสินค้า ให้กับนายหน้า TikTokshop ค่ะ ให้เรามาที่หน้าช่อง TikTok ของเราแบบนี้ค่ะ แล้วให้มองไปที่ TikTokshop ตรงนี้ที่เป็นตะกร้าสินค้านะคะ จิ้มเข้าไปได้เลย แล้วก็ให้เราเลือกตรงนี้ค่ะ TikTokshop ในหน้านี้นะคะจะบอกรายละเอียดในการขายสินค้า ถ้าเราขายสินค้าได้นะคะ เลขตรงนี้มันจะโชว์ขึ้นมาเลยค่ะว่าเรามียอดขายวันนี้เท่าไหร่สินค้าที่เราขายได้นะคะ ขายได้แล้วกี่ชิ้นนะคะ แล้วก็มีคำสั่งซื้อกี่คำสั่งซื้อค่ะ ทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะไปดูรายได้รวมนะคะ เราสามารถเข้ามาดูได้ที่ตรงนี้ค่ะ earning นะคะ จิ้มเข้าไปได้เลย ตรงนี้ ในหน้า earning นะคะ เราจะเห็นรายได้รวมของค่านายหน้าที่เราทำได้นะคะ ถ้าของใครมีรายได้เป็นศูนย์นะคะ เราจะยังไม่สามารถถอนเงินตรงนี้ได้นะคะ ก็ต้องรอให้เราขายสินค้าและรับค่าคอมมิชชั่นให้เสร็จเรียบร้อยก่อนค่ะ ทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะไปเช็คว่าสินค้าตัวไหนที่เราขายได้แล้ว จ่ายค่าคอมมิชชั่นหรือยังหรือยังไม่จ่ายหรือโดนยกเลิกนะคะ เราสามารถนะคะมาเช็คได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ คำสั่งซื้อในโปรแกรมนายหน้านะคะ จิ้มเข้าไปได้เลย ในหน้านี้นะคะเขาก็จะบอกรายละเอียดค่ะ ว่าเราขายสินค้าอะไรไปได้แล้วบ้างนะคะ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะคะว่าสินค้าตัวนั้นเขาจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้เราเท่าไหร่ถ้าขึ้นแบบนี้ แปลว่าเราขายสินค้าได้แล้ว แต่เรายังไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นเราอาจจะมาดูสถานะของสินค้าของเราได้จากตรงนี้นะคะว่าสินค้าที่มีคนมาซื้อจากในตะกร้าของเราตอนนี้อยู่ในสถานะไหนแล้ว ยกตัวอย่างอันนี้นะคะ ก็อยู่ในระหว่างการจัดส่ง หรือว่าเลื่อนลงมาด้านล่าง แบบนี้ค่ะ ถ้าเจอแบบนี้นะคะ นั่นแปลว่าร้านค้าได้จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้เราแล้วเรียบร้อย พร้อมที่เราจะเบิกออกมาใช้ได้แล้วล่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มือใหม่ในหน้า TikTokshop รู้วิธีการเช็ครายได้กันแล้วนะคะ เราจะมีรายได้เข้ามาในกระเป๋าตังค์ของเราหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับว่า ณตอนนี้เราทำคอนเทนต์ไปขายสินค้ามากน้อยแค่ไหน แล้วก็คอนเทนต์ที่เราทำออกไปขาย น่าสนใจจนลูกค้าเขาอยากจะซื้อสินค้าในตะกร้าของเราหรือเปล่า ถ้าอยากจะขายได้นะคะ ก็ทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ แล้วก็ทำคอนเทนต์ออกไปรัวๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ครูแซนดาไปก่อนแล้วนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของ TikTok กดติดตามช่องของครูแซนดาไว้เลยค่ะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ